เวฟ125เอสหัวถึกสตาร์ทมือนะครับ เครื่อง56คาบูแดดนะครับ เล่มชุดโอนครบ ภาษีขาดเกิน3ปีนะครับ รับประกันเรื่องเอกสารนะ โอนได้ปกตินะครับ ชุดสีเป็นชุดสีแท้ทำสีนะครับ มีน็อตเลสพอมี คาบูแดดนะครับ เลี้ยวซ้ายขวาติดครบนะครับ แต่ดัง ไฟเบรกหน้าติดนะครับ เบรกหลัง ติด สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรี สตาร์ทมือได้ สตาร์ทเท้าได้ปกตินะครับ